เฮ้ย ตาลาเร็วตาลาล่ามาของใคร อุ้ยมาสวนนู้น ตาลาเร็วตาลาล่ามาสวนของน้อง อุ้ยเลือดแปดหมื่นแปด อุ้ย โห ไม่น่าจะรอดนะ <laughs> แตงโมลูกเดียวก็ยิงหนักแล้ว มาเจอนายแครอทอีก โอ้โห ต้องเลือดเป็นล้านนะครับ ถึงจะผ่านสวนนี้ได้นะ สวนที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่สวนของผมนะครับ นั่นเป็นสวนของน้องนะ สวนนี้คือสวนของผมนะครับ คิริโตะนะครับ หนึ่งหนึ่งสามสาม <laughs> ผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ของ Plant vs Brainrot นะครับ หรือว่าพืช vs Brainrot นั่นเองนะ แมปนี้จะคล้ายๆ map ขโมยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถไปกดตัวละครเหมือน map ขโมยได้ เราต้องซื้อพืชนะครับ ตรงนี้นะ จะมีร้านค้าเมล็ดนะครับ พอเราเข้ามาให้เราซื้อเมล็ดนะครับ ไปวางหรือว่าไปปลูกนั่นเอง เพื่อที่จะโจมตีพวก brainrot ที่เดินผ่านสวนของเราไปนะครับ มันก็จะโจมตี พอโจมตีเสร็จปุ๊บ ไอ้พวกตัว brainrot ก็จะมาอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากได้ ไอ ดี บน Blossom นะครับ สัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden ไก่เพชร รวมไปถึง gift game pass ใน map ต่างๆนะครับ สามารถมาที่ Nemo Shop ได้เลยนะครับ วิธีการเล่นแบบนี้อาจจะดูพื้นๆ basic นะครับแต่ว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือการตามหาพวกตัว brainrot ที่มีระดับ rare แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่เบิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ <laughs> ยิ่งเป็นตัวที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักที่เยอะที่สำคัญเลย ถ้าติด buff ดีๆ และเป็นระดับสูงๆนะครับ พวกตัวละครเหล่านี้จะผลิตตังค์ให้เราได้เยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องตามหาอีกอย่างไม่ใช่แค่พวกตัว brainrot นะครับ แต่ว่าพวกนี้เลย นี่ครับ จะเป็นพวกพืชนะครับถ้าหากพืชมีขนาดที่ใหญ่และติด buff ที่ดีนะครับ การโจมตีหรือว่า damage ของพวกพืชพวกนี้จะแรงขึ้นนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเลย ดูที่แตงโมผมตัวนี้นะครับ ติด buff ของแช่แข็งนะครับ เห็นไหม damage อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนตัวนายแครอทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวระดับ Secret นะ damage ยังอยู่แค่ สามพันแปดร้อย นะ นี่คือระดับ mythic นะครับ แต่ว่าติด buff ของแช่แข็ง damage ก็เลยแรงขึ้น map นี้คือผมเล่นได้มา สาม วันแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกพืชทั้งหมดของผมเลยนะ ทั้งหาเองบ้าง ทั้งพวกน้องๆให้มานะครับ แต่ว่าส่วนของน้องฝั่งนู้นตึงกว่าผมมากเลยนะ โอ้โห ของอย่างเยอะนะครับ ไหนไปดูดิ โอ้ นายแครอทเป็นแถวเลยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศอีกนะ ว้าว damage อย่างเยอะ โอ้โห ตัวนี้ damage หมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ สี่พันสองร้อย นะครับ โอ้โห ไอตัวนี้ผลิตตังหนึ่งแสนนะครับตัวนี้ ห้าหมื่นหกพัน ตัวผสมนะครับ เต็มเลย <laughs> ของน้องเขาอย่างตึงนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดู brainrot ของสวนผมบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นสองตัวที่ผมผสมมาได้นะ ตัวนี้ก็จะผลิตตังค์ให้ผมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ และอีกตัวผลิตตังค์ให้ผมอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ไอ้สองตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตึงเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่น้องเขาให้มาบ้างนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมหามาได้บ้าง ผสมกันไปนะ เงินในส่วนของผมที่ผลิตได้ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ต่อวินะครับ ไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไปกลางๆนะครับกำลังดี <laughs> ถือว่าใช้ฟาร์มได้นะ คนดูครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาผสมตัวที่เป็นระดับสูงสุดณปัจจุบันนี้นะตราบเท่าที่ยังไม่มีการอัปเดตนะครับ ตัวที่ผสมได้ระดับสูงสุดในตอนนี้ก็จะเป็นพืชตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย นายแครอทนะครับ ส่วนเจ้ามะเขือเทศเนี่ยยังไม่สามารถผสมได้นะ คุณแจนเดลยังไม่ได้เปิดนะครับ เออผมลืมบอก map นี้เป็น map ของคุณแจนเดลนะ คนที่เป็นเจ้าของ map ของ Grow a Garden นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยผมก็ต้องเก็บเจ้าแครอทขึ้นมาก่อน อ่ะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็นำมาใส่ตู้นะครับ เครื่องผสมตัวนี้คือเราต้องทำการ rebirth หนึ่งครั้งก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถใช้งานได้นะ เฮ้ย ได้อะไรมา โอดินดินดุน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวใส่นายแครอทลงไปก่อนเลย โอเคครับ ส่วนสัตว์ที่เราจะใช้นะครับ ตู้มันก็จะบอกเองนะว่าเราต้องใช้ตัวไหนนะ ตัวนี้เป็นตัวระดับ Secret นะครับ ตัวนี้เลยโลสตาลาเลโทนะครับ อ่ะ ใส่ไปเลย อือฮึ โอเค มากดตรงเครื่องครับ ใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด นาทีนะครับ กดไปเลย อ่า รอดูกัน <laughs> จะคุ้มหรือจะเกลือนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดหรือว่าน้ำหนักของตัวละครที่เราคราฟได้นะ เราจะได้น้ำหนักแค่ไหนนะครับ ถ้าน้ำหนักเยอะมันก็จะผลิตตังค์ให้เราเยอะนะครับ แต่ถ้าน้ำหนักมันน้อย เราก็จะได้ตัวที่ผลิตตังค์ค่อนข้างน้อยนะครับ ในขณะที่เรารอเครื่องผสม เดี๋ยวพาคนดูมาเปิดไข่รอแล้วกัน ผมก็จะมีไข่ทั้งหมด สิบเจ็ด ฟองนะครับ ก็จะเป็นไข่โชคดีเมาะ คือไข่อะไรวะ <laughs> เนี่ยผมอ่านตามชื่อนะ แล้วก็ไข่โชคดีศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าเรียกเป็นไข่แดงกับไข่เหลืองแล้วกัน ไข่แดงตัวนี้น่าจะเป็นตัวระดับศักดิ์สิทธิ์นะ ตัวสีลุงนั่นเองนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ฟอง มาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ฟองที่หนึ่งเลยแล้วกัน จัดไปครับ อ่ะ ระดับศักดิ์สิทธิ์จริงด้วย มา จาลาเลวจาลาล่า สิบสองกิโลนะครับ ต่อไป มีแค่สองตัวเหรอในเนี้ย มีแค่โอดินกับ เฮ้ย อ๋อ ยีราฟนะครับ อ่ะ ไปต่อครับ ตัวที่สามจะได้เป็นอะไร จาลาเลวจาลาล่า <laughs> ไปกันต่อครับ มา ถึงมันจะผลิตตังน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเก็บไว้คราฟได้นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ มาเตโอ ว้าว ตอนนี้เกมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ตัวละครค่อนข้างมีน้อยอยู่ อ่ะ ยีราฟอีกแล้ว โอเค ไปต่อครับ ไปต่อ วันเสาร์นี้เกมก็จะได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับคุณดู อ่า ไปกันต่อเลยครับ จะได้อะไร โอ้โห โอดิน จาลาเลียวจาลาล่า ไข่ตัวนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับไอ้พวกนี้มันเป็นแค่ระดับศักดิ์สิทธิ์นะ มาเตโอ อีกสองฟองสุดท้ายครับ ไม่มีสัตว์ยักษ์ออกมาบ้างเหรอ ไม่ยักษ์ครับ จาลาเลียวจาลาล่า ฟองสุดท้ายท้ายสุด ได้อะไร จาลาเลียวจาลาล่าคุณผู้ชมครับตอนนี้ตู้ผสมของเราเสร็จแล้วนะครับผมได้ตัว secret ตัวนี้ครับโลสเอ็มคาโลติโตสนี่เลยนะผลิตตังค์ให้ผมอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับถึงมันจะเป็นตัว secret นะครับแต่ก็ยังไม่สู้ไอตัวระดับศักดิ์สิทธิ์นะคนดูดูเห็นไหมตัวนี้ตั้ง เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ส่วนตัวนี้ตั้ง สี่หมื่นห้าพัน นะโอ้โห secret แต่ว่าแพ้ตัวศักดิ์สิทธิ์นะอ่ะไม่เป็นไร ใส่เข้าไปครับนี่เลยส่วนของผมตอนนี้ผลิตตังค์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น แล้วนะครับว้าว <laughs> เอาเรื่องจัดๆมาเรามาเปิดไข่กันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับผมรู้แล้วไข่ที่ผมได้มันคือไข่ของตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยนะมันเป็นไข่จากร้านค้านะครับแต่ว่ามันมาในรูปแบบของตัวซัมมอนที่มันเกิดมานะครับและผมก็เก็บมาได้ทั้งหมดห้าฟองนะไม่จำเป็นต้องซื้อนะเรา เอ เอฟ เค ทิ้งไว้เราก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับเรามาเริ่มเปิดต่อเลยดีกว่า จัดไปครับ จะได้อะไร เฮ้ย ตัวนี้ โอ้ตัวระดับต่ำสุดปะเนี่ยจริงด้วยครับ <laughs> ผลิตตังค์ไอ้แค่ หนึ่งพัน เองนะ อ่ะสามฟองสุดท้ายมา ขอระดับสูงสุดได้ไหม โอ้ไอหลามอีกแล้วครับ <laughs> สองพันห้าร้อย ครับอ่ะสองฟองสุดท้าย จะได้อะไร ขอตึงๆหน่อยได้ไหม โอ้โห สองพันห้าร้อย แล้วครับฟองสุดท้ายท้ายสุดครับ จัดไปครับ ว้าว <laughs> เกลือล้วนๆเลยฮะโอเคเดี๋ยวลองกดสวมใส่ดู โอ้โห <laughs> ไม่ติดระดับเลยนะครับต่ำสุดของผมก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับคนดูครับคลิปนี้เราไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอติดตามดูวันเสาร์นะครับแมปนี้จะได้ทำการอัปเดตนะรอดูว่าผมจะได้ตัว Secret เพิ่มมาสักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม